สวัสดีครับ เราคืออุดรอุปกรณ์ ความถามที่ผมเจอบ่อย คือทำไมเลื่อยยนต์บางตัวใช้ถ้วยคลัตช์เป็นเฟือง และบางตัวใช้ถ้วยคลัตช์เป็นแหวน และบ่อยครั้งจะมีลูกค้าโทรมาสั่งถ้วยคลัตช์พร้อมสเตอร์แหวน เพื่อเปลี่ยนออกสเตอร์เฟืองที่ยังอยู่สภาพใหม่ แม้แต่ราคาถ้วยคลัตช์และสเตอร์แหวนจะแพงกว่าถ้วยคลัตช์เฟืองตัวเดียว ผมเดาว่าน่าจะมีคนหวังดีแนะนำให้เปลี่ยน ท่านผู้ชมน่าจะคิดเหมือนผมนะครับ ว่าเหตุผลแรกที่ใช้สเตอร์แหวน เพราะราคาเปลี่ยนสเตอร์แหวนตัวเดียวจะถูกกว่าถ้วยคลัตช์ทั้งตัวสำหรับเลื่อยยนต์เล็กๆ ราคาจะแตกต่างกันไม่มาก ผมก็เลยสงสัยว่าต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยน ทันทีมันไม่จำเป็นเลย ผมก็เลยหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ต และวันนี้ผมจะอธิบายว่าอะไรคุณน่าจะใช้มากกว่าสเตอร์เฟืองหรือสเตอร์แหวน ข้อแรกเราไปดูที่ความปลอดภัย สำหรับเลื่อยยนต์เหล็ก เราสามารถขยับบาร์เข้าไปใกล้ชิดกับสเตอร์เฟือง ตำแหน่งนี้จะปลอดภัยที่สุด เพราะจะป้องกันไม่ให้โซ่ขยับมาก และกระโดดออกจากบาร์เรา ที่ร้านอุดรอุปกรณ์ เราจะแนะนำลูกค้าเอาโซ่ที่ยานแล้ว มาที่ร้านเพื่อจะตัดและต่อให้มันสั้นลง ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถใส่ในกล่องและส่งมาให้ได้ ค่าบริการตัดโซ่เพื่อทำให้สั้นลงและต่อใหม่แค่ สามสิบบาทต่อเส้น ถ้าลูกค้ามีโซ่ที่สั้นไป อยากต่อให้มันยาวขึ้น เราสามารถต่อได้ เพราะเรามีข้อต่อและโซ่ทุกขนาด ค่าบริการแค่ สี่สิบบาท หากต้องบวกค่าฟันที่เราเพิ่ม สมมติว่าเรามีโซ่ซอยขนาด สามทับแปด และเราต้องการเพิ่มสองฟัน โซ่ซอย สามทับแปด เราคิดฟันละ สิบสี่ บาท สองฟันเป็น ยี่สิบแปด บาท ถ้าจำเป็นเราสามารถปรับบาร์ของเลื่อยยนต์สเตอร์เฟืองออกไปมากกว่าเลื่อยยนต์สเตอร์แหวน หากข้อดีของสเตอร์แหวนคือ โซ่ที่ยานไม่ขยับมาก โอกาสที่โซ่จะหลุดออกจากบาร์จะน้อยลง หากถ้าโซ่หลุดออกจากบาร์ ข้อดีของสเตอร์แหวน โซ่มักจะตกล่องที่ด้านข้างแหวนและหยุดทันที ข้อเสียของถ้วยเฟือง โซ่จะหมุนตลอด จนเราปล่อยคันเร่ง อันนี้จะอันตรายนะครับ ทีนี้เราไปดูประสิทธิภาพของถ้วยเฟืองและแหวน จะมีความแตกต่างกันไหม ความตอบสั้นๆ คือใช่สำหรับเลื่อยยนต์ใหญ่มากทีเดียวเลย ถ้วยคลัตช์เฟืองจะดีสำหรับเลื่อยยนต์เหล็กที่มีแรงม้าน้อย เลื่อยยนต์ที่ใช้สเตอร์เฟืองจะมีพลังในการแรงหมุน จะเหมือนการทำงานของโซ่และเฟืองอยู่ในจักรยาน ถ้าเราปรับโซ่ให้เข้าไปที่เฟืองขนาดเล็ก เราสามารถปั่นจักรยานสบายๆ ที่เราไม่ต้องออกแรงมาก อันนี้เป็นเหตุผลที่ Stihl เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ใช้สเตอร์เฟือง และถ้าเพิ่มบาร์หัวโต สามารถตัดไม้แข็งและไม้ขนาดใหญ่ หรือใช้กับบาร์และโซ่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว หากคลัตช์เฟืองจะมีข้อเสียอย่างเดียว รอบต่อนาทีของโซ่จะลดลง เวลาทำงานจะเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเหตุผลที่เลื่อยยนต์แรงม้าสูง มักจะเปลี่ยนสเตอร์เฟืองหรือสเตอร์แหวนขนาดเล็ก เป็นสเตอร์แหวน สามทับแปดคูณแปด หรือ สี่ศูนย์สี่ สเตอร์แหวนขนาดใหญ่จะเพิ่มความเร็วหรือรอบต่อนาทีของโซ่ เหตุผลคือเลื่อยยนต์แรงม้าสูงมักจะมีน้ำหนักพอสมควร ถ้าเราจำเป็นต้องยกเลื่อยยนต์เราไปตัดกิ่งไม้ เราต้องการเลื่อยยนต์ที่ทำงานเร็ว สำหรับเลื่อยยนต์เหล็กที่มีแรงม้าต่ำกว่า สาม แรง คุณสามารถเปลี่ยนถ้วยเฟืองเป็นถ้วยแหวน ใช่ครับ เลื่อยยนต์เราอาจจะปลอดภัยขึ้นและทำงานเร็วขึ้น ข้อเสียจะมีแรงหมุนน้อยลง เลื่อยเครื่องเราต้องทำงานหนักตอนลากบ่าและโซ่ยาว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นเปลี่ยนถ้วยเฟืองเป็นถ้วยแหวนนอกจากเราต้องการ เราคืออุดรอุปกรณ์ หวังว่าจะเจอกันอีกครับ